เฮียครับเฮีย
ว่าไงครับ
เออ เฮียครับสวัสดีครับผมตลกครับจะมาขอลงร้านเฮียครับ
โอเคโอเคไอ้น้องงั้นเดี๋ยวทิ้งนามบัตรไว้ที่เคาน์เตอร์แล้วเดี๋ยววันหลังโทรไป
เออ อ๋อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคุณคุณหน้าเอ้าเฮ้ยเอ็งอยู่กับตลกอะไรป๋าโน้ตเชิญยิ้มไม่เหรอ
อ๋อผมออกแล้วแตกครับแตกแตก
เอ้าไปแตกกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ เล่นไม่เข้ากันครับ
อ๋อพวกเขาเล่นไม่เข้ากับคุณ
ไม่ผมเล่นไม่เข้ากับเขาอะครับผมเล่นไม่เข้ากับเขาอะครับ
เอ้า
เขาครับ
นั่งรอก่อนตามสบายนะ
ครับครับ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและท่านผู้ใหญ่ที่เคารพนะก่อนจะดูโชว์พิเศษนะวันนี้มีโชว์แต่ no charge ครับผม และนี่คือความพร้อมเพรียงและอลังการงานสร้างจากล็อกบาร์คาเฟ่
เออใช้ได้ดีว่า
เฮ้ย ยืนทำไมไปนั่งกับแขกที่รวยๆทั้งนั้นเออ
นั่งก่อนนั่งก่อนน้อง เฮ้ยไอ้น้อง
ครับผม
นักร้องร้านเองนี่ดีนะ
ดียังไงครับ
นั่งตักทุกคน
อ๋อนั่งตักเฮียเหรอ
นั่งตักกับข้าวกูกินเล่นแล้วเนี่ย กินน้ำกูด้วย เออ
เฮ้ยนักร้องอยู่เฮ้ยนักร้องอยู่ที่
เอ้า
ไอ้บ้า โอ้โหมึงนี่ดูดดื่มเลยนะ
มึงเมาแล้วมึงเพี้ยนเนี่ย
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ๆเฮียทุกท่านนะขอบคุณเสเสคอมด้วยนะ
ครับผม
อุตส่าห์ให้เกียรติกับทางร้าน วันนี้ดูโชว์พิเศษกันเลยครับพบกับทีมงานหลุยอุ้ยตะกุยฮาครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของคณะของเราครับ
ครับ
เอ้ยอุ้ยมาเป็นคนที่ไหนนะฮะ
ผมคนอยุธยาครับ
ใกล้อยุธยามีอะไรบ้างฮะ
ก็มีอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ลำปางกันตังสงขลาสมิลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีลำปางเมืองตรังและสตูลลำพูนชุมพรบ้านดอนชัยยาและสิมาหัวหินสกลนครนครพนมนครปฐมสุรินทร์บินไปโกลกวกมาเลบานอน แล้วก็มานอนอยู่ที่ล็อกบาร์นี่แหละ
ไอ้พวกเองนี่มันตับมันแข็งแรงก็ชอบชอบ
ถูกใจอีกแล้ว
เก็บไว้ลูก
เฮียไม่ให้ผมนะครับ
อืมเองไม่มีมดลูก